คอนโดเก่าอายุเกือบ 30 ปี ที่เจ้าของเคยบอกว่ามีคนอยู่ หันมาทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ยื่นมือมาจับเราแน่นเลยนะ และพูดว่าแต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว ตอนนั้นนี่เราหน้าเสียไปเลย แต่ก็ไม่กล้าทักนะ เพราะสีหน้าพี่เขาแย่กว่า เราก็ปลอบพี่แกไป แต่ในใจก็คือกูไม่เอาเด็ดขาดมีประวัติแบบนี้เรายิ่งกลัวผีอยู่ด้วย คุยไปคุยมาบอกห้องเนี้ยซื้อไว้ให้กิ๊กแต่กิ๊กมีแฟนใหม่ย้ายออกไปเลย แล้วจะร้องทำไมเนี่ยก็พี่รักเขาโธ่ทำให้เรากลัวอยู่ตั้งนานก็ตกลงซื้อแล้วก็รีโนเวทใหม่เลยออกมาเป็นแบบนี้ ห้องกว้าง 38 ตารางเมตร ตกแต่งให้ครบพร้อมเข้าอยู่ กั้นห้องนอนให้เรียบร้อย ตกแต่งแบบ luxu ดูพรีเมียม วางเตียงกว้างๆริมหน้าต่างบานใหญ่ built-in ตู้เสื้อผ้ามีให้ครบ โซนครัวแบบปิดแยกให้อยู่ด้านนอก ติดกับระเบียงเปิดระบายอากาศได้ และครัวในพื้นที่อย่างกว้างทำอาหารแบบจริงจังได้เลยนะเนี่ยห้องน้ำสุขภัณฑ์ครบ อันนี้ทีเด็ดเขามีอ่างให้ด้วยนะทำงานกลับมานั่งพักที่โซฟาแค่คิดก็ฟินไม่ไหว และทำเลนี้คือโซนรัชดา จะเรื่องของกินหรือการใช้ชีวิตที่นี่ก็มีครบ รัชดาซิตี้ 18 ผ่อนแค่ 8,000 ใครเงินเดือน 20,000 เป็นเจ้าของได้ สนใจดูห้อง ทักมาเลยด่วน